มีหนึ่งในพวกเธอเนี่ยเต้นจนเอวหลุดเลยเหรอ
ใช่จ้าทำไมหรอ
แกก็มาช่วยให้มันมี story ให้รายการด้วยสิให้คนดูเขางงคนดูเขาจะได้รู้ ว่าแกเอวหลุดเพราะอะไร
พี่ตู ต้องด่าสอง
บอกวันนี้ต้องไปเชลซีที่วีไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เราไปให้เจอข้างนอกนะ
คุณจูจู 100%
อยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
ฟังเรื่องพี่ม้าค่ะ
ฮะแปลก
ไม่แปลก
ขอสับ
สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
อีแคร์ค่ะ
เชลซีค่ะ
ทีมค่ะ ชาริค่ะ
เจ้าหญิงค่ะ
แซงค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในรายการ
Guess Who
รู้ไหมใครเอ่ยใครอ่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
ตื่นเต้น
เบา
เต้นเราชอบเล่นเกม
ไม่เบาด้วย
ก็มีชื่อที่คิดมาจากบ้านคือพี่แกง
พี่แกงส้มเลโก้
เลโก้ LYKN ต้องมีความสนิทสนมไหมแบบแต่ก็ประมาณชื่อนี้แหละ
ตอนแรกนึกถึงพี่ปอนแต่คิดว่าน่าจะไม่มีคิว
ใช่ใช่ใช่
นึกถึงพระเอก MV ของพวกเราแต่อาจจะ
เลยตัดออก
เป็นประมาณ
ประมาณคร่าวๆที่คิดได้แบบเร็ว
คิดตะกี้เลย ดาวฉันจะเป็นดาว
ๆคือดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
เพื่อเป็นพี่ดาวยังไงล่ะ
พี่ดาวก็พี่ดาวด้วยไง
พี่แกเพื่อดาวดวงนั้น
พี่ดาว
ลองดูก่อนลองดูต่อไป
แต่มันจะง่าย
ได้ง่ายไปเปล่า
ธรรมชาติ natural แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะประเด็น ดาวธรรมชาติ มันไม่ใช้คำว่าธรรมชาติอะ
ฉันว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบอินเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดกันเยอะไปปะหรือว่าอาจจะแบบไม่
อะไรเนี่ยก็ส่งไปก่อนส่งไปก่อน
ไม่แต่งหน้าหรอ
เป็นคนใสๆเป็นคนบริสุทธิ์
ใส บริสุทธิ์แบบว่า
บริสุทธิ์ใสๆไม่มี
หรือ ไม่มีพิษมีภัย
ไม่มีพิษมีภัยใช่
หรืออีกอย่างหนึ่งเป็นแบบว่า makeup no makeup natural look
มาในลุคแบบว่าใสๆวันนี้ไม่แต่งหน้า
อาจจะยัง
ยากจังเลยเนี่ย
ยากจังเลยอ่ะ
อ่ะเก็บไว้ในใจก่อน
เก็บไว้ใน
ใจค่ะ ขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
ช่วงไม่เหมือนพวกคุณแต่งหน้า3 ชั่วโมงกว่า
เฮ้ยนะฉันไม่เหมือนพวกคุณแต่งหน้า3 ชั่วโมงกว่า เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยน้อยค่ะเฮ้ยเราพี่สีเมื่อกี้นี้เจอพี่จูเนียร์อยู่ในห้องนะแล้วพี่จูหันไปถามพี่จูเนียร์ว่า
มาทำอะไร
พี่จูมาทำอะไรอ่ะไม่บอกว่าพี่มาแต่งหน้าเล่นๆ
อ้าว
ไม่นี่
นึกถึงพี่สี่
ฉันอะตอนแรกฉันก็นึกถึงพี่ซีเหมือนกัน
natural
natural
แต่ว่าพี่ซีเดินสายอยู่
ใช่ ก็นี่ไงเขาอาจจะไปเดินสายที่นี่เหมือนเราก็ได้ไง
เขาอาจจะแวะมา
เออ
ไม่
พี่จูเนียร์
พี่ซีทวีนัน
ไม่เคยเห็นพี่ซีพูดกับเราแบบนั้นอะหมายถึงว่าหนูไม่รู้จักแต่ว่าเอแคร์จะรู้จักมากสุดคือไม่รู้
พี่ซีสามารถพูดแบบนี้ได้โอเคพี่จูเนียร์ก็สามารถพูดแบบนี้ได้
พี่จูเนียร์นี่คือจะใช่
มีจริต
แล้วก็ดูจะรู้
พี่แกงค่ะ
พี่แกงยังอยู่เพราะว่า
เป็นดาว
ดาว
พี่แกงกับพี่ดาวอะไรอย่างงี้
แต่ประเด็นคือถ้าพี่แกงแล้ว natural คืออะไร
ใช่ไงคิดอยู่เหมือนกัน
พี่แกงปกติเขาไม่แต่งหน้า
พี่เขาแต่งไม่ดู vlog เขาเหรอ
ไม่หรือว่า
ไม่หรอกมันปกติ
เออฉันนึกถึงคีน
พี่คิมพูดอย่างนี้ได้เขาจริตอย่างนั้นอยู่แล้ว
คีนเกี่ยวอะไรกับ natural และดาว
เกี่ยว เกี่ยวกับอะไรกับดาว
เอ้าเพราะว่า
อ่ะถูกงั้นตัดไปก่อนตัดไปก่อน
เป็นสี
เราอาจจะใช้ไป
หรือว่าเอาเพิ่มเหรอเอาเพิ่ม
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ตอบเร็วจะสองนาทีหมด
มีค่ะ
ผู้ชายสนิทกับพวกเรามากแค่ไหนคะ อาจจะไม่
เจอกันบ่อยไหม อุ้ยตอบช้า
ไม่ค่อยอยาก
คุณอายุเกิดจะ30หรือเปล่าคะ
ไอ้นี่ใครพูด
อ้าวคุณมีเพื่อนสนิทชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยต่อเต่าไหมคะ ไม่อาจจะยัง ก็พี่ตูกับพี่เตไง
อาจจะยังเหมือนกัน
มีแฟนยังคะ
โอ้ my god
เหมือนพี่แกงเลย
แกตอบหน่อย แกตอบหน่อย
แล้วคำใบ้ที่ดาวเนี่ยคืออะไรคะ
แค่เพลงยังร้องผิดกันเลย
พูดอะไรเนี่ย
เออพูดอะไรเนี่ย
ฟังไม่รู้
โอ้กล้าตังยังพูดรู้เรื่องกว่าอีก
ฉันไม่พูดรู้เรื่อง เธอแหละ
เหมือนพี่แกงมาก
เป็นไปได้ด้วยคำใบ้อะไรอย่างงี้
คุณหล่อไหมคะ
ว่าไงอ่ะฟังจากเสียงสิ
ฟังเสียงน่ากินน้
พี่แกงไม่น่า เมื่อกี้เขาเสียงแบบเสียงอย่างเงี้ย พี่แกงไม่น่าแบบพี่ได้พี่
เขาดัดเสียง
ำคุณอยู่ GMMTV ไหมคะ
เออ
ตะโกนทำไมวะ ตะโกนทำไมวะ
พวกตีจิ๋วฝรั่งเนี่ยตอบไม่ถูกสักข้อ
ฝรั่งเนี่ยเขาฝรั่งเนี่ย
ใช่ใช่ มีความเป็นไปได้
เออตีจิ๋วฝรั่ง
ตีจิ๋วฝรั่ง
หรือเอาหรือว่าอะไรแค่หลอกเป็นพี่แกงหรือเปล่า
ไม่น่านะ
แค่ไม่น่าเป็นไปได้เป็นไปได้ ก็เป็นเลโก้และพี่แกงเนี่ยที่สุด
ยากไม่ตอบช้าด้วยอ่ะ อันสุดท้ายได้บอกแถมากที่สุด
ตีฝรั่ง
ตีจิ๋วฝรั่ง
พี่แกงเรียก
แต่ไรแค่ก็รู้ไรแค่ก็เรียก
แต่ว่าเป็นพี่แกงได้สูงมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าเขาจะมาเฉลยให้เรารู้ทำไมว่าเขาจะเรียกตี
เออ มันออกง่าย
มันออกง่ายเกินอ่ะ
เอากันอีกทะเลาะกันอีก
แต่อันเนี้ยเหมือน แต่อันเนี้ยเหมือน แต่อันเนี้ยเหมือน
อะไรนะ
ดาวกับ natural คือ
เพียงดาว
เพียงดาวเลโก้เลโก้ชอบใช้ชื่อสมมติว่าเพียงดาว
จริงเหรอ
แคนดิเดตโนหนึ่งอะ
พี่แกงส้ม
ส้มอะ
โก้เหรอ
เลโก้เลโก้มีความเป็นไปได้อยู่
อันดับ2ไอพี่จู
แต่มันจะไม่เป็นผู้หญิงเลยเหรอ
ไม่นะเสียงไม่เป็นผู้หญิงเสียงไม่ใช่ผู้หญิง
โอเค เมามาเลยเมามาเลยเปิดโอกาส
แซงแซงอย่าเพิ่งหลับ
พูดดังเชียว
ตั้งแต่มายังไม่ได้ยินเสียงเลยหลับยัง
ยังไม่หลับค่ะ
อย่าคิดนาน
พออย่าเพิ่งท้าอย่าเพิ่งท้า
เสียงหายใจเหมือนพี่แกงว่า
คือที่คิดนานเพราะว่ากลัวโป๊ะแน่นอน
ได้ข่าวว่า6 คนเวลาแต่งหน้าเอง30 นาทีไปถ่าย MV แต่งหน้า4 ชั่วโมงเด้
ไม่ใช่พี่แกงไม่ใช่เลโก้
ไม่ใช่พี่แกงอ่ะเพราะว่าเขา
ไม่น่าพูดอย่างนี้อ่ะ
แกงพูดช้าไปอ่ะ
ช่างไฟดูเป็นพี่จูมากบอกแล้วว่า
ฉันว่ามีความพี่จูฉันให้เพราะว่าเรามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้เพราะว่าเอแคเจอ
เอาตายละ
แล้วเขามาทำอะไรก็ไม่รู้มาแต่งหน้าเล่น
อาจจะแค่ถ่ายไอจีก็ได้มั้ง
เอาแล้วไม่ได้แล้วพี่จูเนียร์
เมาอีกเมาอีก
เมาอีก
เมามาเลยเมามาเลย
อะไรที่รู้บ้างคะ
อยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
ฟังเรื่องพี่ม้าค่ะ
ฮะแปลก
ไม่แปลก
ฉันรู้มาว่ามีหนึ่งในพวกเธอเนี่ยเต้นแรงสุดๆเต้นจนเอวหลุดเลยเหรอ
ใช่จ้าทำไมหรอ
แกก็จะช่วยให้มันมี story ให้รายการด้วยสิให้คนดูเขางงคนดูก็จะได้รู้ ว่าแกเอวหลุดเพราะอะไร
พี่จู ต้องด่าตก
บอกวันนี้ก็ไปเชลซีทีวีไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เราไปให้เจอข้างนอกนะ
คุณจูจู100%แน่นอนเลยล่ะ
เอาเมาต่อเมาต่อ
ไม่แกเล่าเรื่องเอวหลุดก่อน
อ๋อคือเรื่องมันมีอยู่ว่าตั้งแต่ซิงเกิลแรกของพวกเราเนี่ยเพลง See Through เนี่ยใช้เอวหนักมากเราติวแบบ basic เอวกันเยอะมากจนหนูรู้สึกปวดแปลกๆก็เลยไปหาหมอฝังเข็มแล้วพอหมอจับกระดูกสันหลังเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเริ่มหลวมแล้วหมายถึงข้อตรงเอวมันเริ่มหลวมเพราะว่าเราใช้เอวหนัก
เอาจริงๆนะวันเนี้ยคนที่วีนต้องเป็นเชลซีไม่ใช่เหรอไม่ใช่ฉัน
แต่ฉันว่าฉันวีนสู้เธอไม่ได้หรอก
อย่าอย่าจะบ้า
เขาดูเหนื่อยกับ
เขาดูเหนื่อยกับเราแล้วอะ
เหนื่อยสิ
เพราะอายุมากแล้วเนาะอาจจะเหนื่อยหน่อย
ปกติเวลาไปกองเนี่ย จะมีอยู่คนหนึ่งชอบพกขนมไปให้คนอื่นกิน อันนี้คือยังไง ตั้งใจให้ member คนอื่นเนี่ยอ้วนแล้วตัวเองผอมอยู่คนเดียวหรือไง เอามาแล้วไม่กินเอง
อันนี้หมายถึงหนูปะ อาจจะเรื่องนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็อ้วนคนเดียวก็ไม่ไหว เราก็ต้องชวนคนอื่นด้วย
ระบบหารแคล
แต่หารห้านะเพราะเจ้าหญิงไม่ยอมกิน
เอ้า กินสิทำไมจะไม่กินอย่ามากล่าวหานะพี่จู ทำไมนึกถึงใครอีกคนนึงรู้ปะ
ใคร
แต่คิดว่าเขาอาจจะไม่มีคิวมา แต่จริตนึกถึงพี่จุงมาก
เฮ้ย
พี่จุงอะแซวหนูเรื่องนี้หลายรอบ
ค่อยเขวค่อยเขวค่อยเขว
จริง
แต่อาจจะไม่เกี่ยวกับคำใบ้
ๆ ใช่
แต่พี่จูเกี่ยวอะไรกับคำใบ้นะ
เออ นั่นดิ
มีเรื่องอื่นอีกไหมอ่ะ
มีคนหนึ่งได้ฉายาว่าหูดับไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น
ได้ยินไหมคะ
เอาจริงๆนี่นั่งคุยอยู่เนี่ยได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินตะโกนอีกนิดนึงได้ไหมคะ
เมื่อเช้ากินหมูสดมาปะเนี่ย ฮะ
อาจจะใช่
หนูเป็นคนที่ทำอะไรทีละอย่าง ก็เลยเหมือนแบบเราโฟกัสได้ทีละอย่าง แล้วเวลาคนเรียกมันก็แค่แบบบางทีมันตัดสัญญาณไปแล้ว มันเหมือนเรามี แล้วเหมือนเรา
น้องสาวช้า
จะเป็นคนที่สนิทกับเอแค
ฟังไปแล้วเหมือน
เหมือน
พี่เลโก้ พี่เลโก้
ฉันชอบพี่จูอยู่
พี่สองพี่สอง
พี่จูแหละ
พี่เลโก้
ผมมี เรื่องหนึ่ง
ผมว่ะ
ว่าชาลีกับเจ้าหญิงเนี่ยฮอตมากมีคนเข้าหาเต็มไปหมดเลย
อาจจะยัง
อะไรนะ
อาจจะยังนะอาจจะเข้าหากันเอง
พี่รุธพี่รุธพี่รุธเลิกลากแล้ว
ยอมรับไปเถอะเธอเราจีบเธอไง เราจีบเธอไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ไง
แค่หึง
พี่เจ้าหญิงจีบพี่เลโก้เร็ว
พี่รัก
โอ้ยบ้า
อันนี้คือเป็นไปได้นี่คือเป็นไปได้
ได้ข่าวว่า
ได้ข่าว
มีหนึ่งในนี้ กำลังเรียน beatbox เหรอ
พี่ตุ้ยปะไม่คือไม่ใช่อะไรเวลาคอนจะมีนายโฟแล้วเจอพี่ตุ้ยแล้วแซงก็บวกกับว่าในเดี๋ยวจะเรียน beatbox ตอนนั้นปะ
ก็ใช่เขาดูแบบว่าเสียงเหนื่อยๆอ่ะหมายถึงว่า
พี่เลโก้
จริงๆค่อนข้างไขว้เขวไปหลายชื่อเหมือนกันค่ะ
คือแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นพี่ตุ้ยอ่ะเขาต้องดูพูดเยอะกว่านี้นิดนึงแล้วอาจจะมี beatbox หลุดเข้ามาบ้าง
ก็ไม่กันหนูคือหนูกำลังคิดว่าเราจากที่เราเดามันเกี่ยวกับคำใบ้ยังไง
แบบเลโก้ก็คือแบบฉันเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ก็นับดาว
ก็ใช่
เอาน้อยออกกันปะ เอาน้อยออกกัน
เป็นตัวแทนใครวะโอเคป่ะ
เลโก้เลโก้เลโก้พี่จูพี่จูพี่จูใครออกว่าแล้วแหละ
ใครออกคนสุดท้ายเราจะเลือกคนนั้น
เอาน้อยออก
อ่ะสองคนเป่ายิงฉุบ
พี่จู
อันนี้
พี่จู
เลโก้
เลโก้
ใครชนะ
ใครชนะ
ใครชนะเอาคนนั้น
โอเค
ให้ดวงตัดสินเลย3 2
เป่ายิงฉุบ จบ
เอาเป็นพี่จู
พี่จู
เดาไป
อ่ะน้องแคร์ไป
พี่จูเนียร์พี่จูจู้พี่จูเนียร์ปณชัยค่ะ
เย้
เรามั่นใจในดวงของพวกเราไงล่ะ
เราเลือกแล้วเรามั่นใจ
เมื่อกี้นี้เจอพี่จูเนียร์อยู่ในห้องนะแล้วพี่จูหันไปถามพี่จูเนียร์ว่า
มาทำอะไร
พี่จูมาทำอะไรอ่ะพี่มาแต่งหน้าเล่น
ช่างไฟดูไหมพี่จูมาก
เป่ายิงฉุบ จบเอาเป็นพี่จู
พี่จู
พี่จูเนียร์ หาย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 
หยงเพิ่งตอบผิดได้ไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แขกคิดนานมาก
ตอบผิดได้ไง
ขอช็อก
ผมมีความสุขมากๆเดากันผิด ผมเครียดมาก
หนูไม่มีความสุขเลย
ชื่อพี่ภูวินออกมาเลยสักกัน
ไม่มีแว็บเข้ามาในหัวเลย
จริงเหรอไม่มีแว็บแบบ
ไม่มีแว็บเลย
ใช่
แต่ว่าพอนึกปุ๊บเสียงเหินเหินจังหวะหายใจจังหวะหยุดคิดนิดนึง
จริง
ดูจะถูกแต่ว่านึกไม่ออก
แต่จังหวะหยุดคิดอ่ะมันไม่ใช่นะ มันคือไอเนี้ยมันพูดยาก
อ๋อมัน
feedback ใช่มันผมเคยอยู่ใน
ช้าเฉยๆ
position พวกคุณมาแล้ว
พูดไปพูดว่าก่อนถ่ายอะเอแคร์เพิ่งพูด
เพิ่งพูดว่าได้ดูหรือเปล่าคลิปที่ส่งมา คือคลิปที่เป็นตัวอย่างอะว่ารายการนี้อะ
ก็คือเขาเหรอ
ก็คือมี
ใช่
มีพี่ภูวินไปแล้วเหมือนพี่สตางค์เป็นคนในนั้น
ใช่ใช่
เราถูกปะเราถูกปะ
นะ
เราผิด
เดาผิดเหมือนกัน ใช้เทคนิคเหมือนกันก็คือว่าโทรหาคนที่รู้จัก FELIZZ เมื่อวานไปทำงานกับพี่พีทมา ก็เลยได้ข้อมูลฝั่ง RISER มา แล้วก็ทาง marketing ของ RISER ก็ช่วยได้เป็น
ให้ข้อมูลได้ดี
ให้ปลอมแปลงเป็นพี่แกงและเป็นเลโก้
Oh my
เหมือนเลย
อ๋อ แต่ว่าหนูพอคิดกลับไปแล้ว คือเป็นภูวินแน่นอนเพราะอะไร วีนมาก วีนจนหนูแบบไม่อยากจะตอบกลับแล้วเพราะว่า
คือ
อะไรก็ไม่รู้
ต้องเข้าใจเจ้าหญิงต้องเข้าใจว่าผมไม่ได้วีนทุกคนกูวีนแค่
ต่อยเลยต่อย
คือตอนแรกจะใบ้คำว่าดาวศุกร์แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะง่ายเกินไป
ดาวศุกร์
ก็เลยตัดเหลือแค่คำว่าดาว
ไม่รู้
ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับพี่คืออะไร
เพราะว่าล่าสุดแต่งตัวเป็นเซเลอร์วีนัส
ใครมันจะไปคิด
และพวกคุณมาขอผมถ่ายรูปด้วยซ้
ขอจริตเซเลอร์วีนัสหน่อยได้ปะ
ำจงรัก
ถูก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 
natural มีสองความหมายคืออันเนี้ยคิดว่าใบ้แล้วตอนแรกกลัวเจ้าหญิงจะรู้ก็คือว่าผมเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้า
ความหมาย
เกี่ยวกับการแต่งหน้าจริงๆ
ใช่ คือเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้า แล้วก็อันนี้เป็น hidden อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวโลโก้ของ RISER ของผมอะมันจะมีตัว natural อยู่ที่เป็นตัวของดนตรี
ยากมาก
ยากไปนิดหนูรู้สึกแพ้
ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร
พูดถึงเพื่อนรักหน่อย
คนอาจจะไม่รู้ก็คือว่าผมอะรู้จักอย่างเช่นถ้าเป็นชาลีอย่างเงี้ยผมรู้จักกันมานานแล้ว
เคยเล่นละครเวทีเรื่องเดียวกันกับพี่ดาวด้วย
ใช่กับพี่ดาวด้วย10 กว่าปี10 ปีที่แล้วใช่ก็เลยแบบรู้จักกันมานานมากแล้วแล้วตอนแรกก็กลัวว่าเขาจะเดาไม่ผมกับพี่ดาวเพราะว่า
คำใบ้ก็คือดาว
ใช่คำใบ้คือพี่ดาวด้วยก็เลยแบบตอนแรกก็หวั่นๆตรงนั้นนิดนึงแล้วก็เจ้าหญิงก็รู้จักกันมานานแล้ว
เป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทมากๆอะสนิทมากๆไม่อยากจะพูดคำว่าที่สุดหรอกนะ
เอแคร์ก็รู้จักเพราะว่าเอแคร์สนิทกับปอนเป็นน้องสาวของปอนเป็นน้องสาวของปอนก็เลยแบบรู้จักกันแล้วก็เอแคร์กับเจ้าหญิง
ก็สนิทกันก็เลยแบบรู้จักกันไปหมดเลย
แล้วก็กับพีมก็เคยถ่าย Summer Night ด้วยกันด้วย
เข้าหมดด้วยกันอะ
หนูมันสองแก่
แล้วก็แซงก็เห็นตั้งแต่ Thailand School Star เพราะว่าผมไป perform เวทีเดียวกันเหมือนกันแล้วก็เชลซีก็เห็นตั้งแต่ตอนเป็น rookie แล้วเหมือนกัน
แอบต้องเรียบร้อยขึ้นนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ด่าเขาไปเยอะ
เก่งมาก
เชลเอาพูด
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษเลยขอโทษเลย
ไม่ได้สนิทถึงขั้นแบบหมายถึงว่าเข้าใจไหมแบบว่าแล้วเมื่อกี้ฉันแบบแหวะแหวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรด่ากันเต็มที่ได้เลย
หนูอึ้งนะคือพี่เจ้าหญิงอ่ะก็เล่าพี่วินให้ฟังว่าแบบเขาเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนดูวิชาการ
เมาส์อะไรนะคุณเมาส์ผมด้วยเหรอ
มันเป็นการแค่การพูดถึงเฉยๆแล้วก็เหมือนแบบว่าพี่ภูวินดูเป็นคนที่มีวิชาการมากๆในการพูดอะไรเงี้ย
ฉันพูดเรื่องดีๆด้วยเหรอ
วันนี้ที่หนูเจอเนี่ยคือวิขี้วินเหมือนกันนะ
ไม่แปลกใจที่แฟนคลับเรียกกันว่าภูวีน
ว้าว
เอ้ยตอนนั้นไงที่ FELIZZ Official Post ลงว่าต่อไปนี้ถ้าใครเรียกเลเซอร์ลูกี้เนี่ยจะตี
นี่คนแรก
แล้วพี่ภูวินเลเซอร์ลูกี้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 จัดการ
คือวันนี้สนุกมากๆคือหนูอะเดาไม่ถูกจริงๆไม่มีใครคิดว่าภูวินเนี่ยจะมีเวลาให้พวกเรามาให้พวกเรา
โอ้โห
ใช่ก็คือสนุกมาก
อ่ะเอาจริงๆคือพวกหนูอะทะเลาะกันแต่นอกจอเรายังไม่เคยทะเลาะกันในจอมาก่อน
นี่แหละที่แรกแต่เอาจริงไหมคนนอกอาจจะมองว่าพวกเราเหมือนแบบชอบเถียงชอบอะไรนะก็คุยปกตินะ
ใช่ใช่
ไหนลองแบบพูดกับกล้องซิแบบมองกล้องเลยก็บอกว่าเราไม่ตีกันเราแค่พูดปกติ
เราไม่ได้ตีกันนะคะแต่ว่าพูดปกติกัน
สายตาแข็งมาก
ก็ตีกันมาเยอะแล้วเรามาเข้าสาระกันนิดนึงไหนฝากผลงานหน่อยค่ะเพื่อนรัก
ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมีผลงานเพลงกับ Riser Music แล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมตอนนี้ถ่ายทำเรื่องมีสตินะคุณทีอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่อง Scarlet Hearts ในปีหน้านะครับผมแล้วก็เรื่อง Taste ที่เพิ่งจบไปก็ของช่องวันเลยฝากกันด้วยนะครับ และของ FELIZZ
อ่ะค่ะก็ฝาก FELIZZ ด้วยนะคะ พวกเรามีซิงเกิลที่ 2 แล้วค่ะ Abracadabra จงรักจงหลง มาในลุคที่โตขึ้น แล้วก็จะมา perform ให้ทุกคนดูแบบจะเต็มมาก ๆ เลยค่ะ
Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย
ไม่รู้เลยวันนี้
ครั้งหน้าเราอาจจะกลับมาในฐานะ guest
6 เสียง
หก
6 คนพูด0คนฟัง